สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องนัสึมโนกาตลิจังอีกแล้วจ้า
สวัสดีครับ ไอ้เสมคนเดิมคนดี มาให้บริการอีกแล้วครับผมนะโอ้โหมากับน้องนัทซื้ออีกแล้ว
ไอเสมคนเดิมคนดีที่ไม่ติดหมีมาอีกแล้วครับ
ติดมี อ้าวสวัสดีครับพี่น้องบ้องไป
จ้า
โอ้โหมากับน้องนัท
บ่ได้พอกันโดน
นัทตัวเล็กเซ็กจัด
แม่นแล้วไม่เถียงเรื่องนี้ จะเถียง พูดดีค่ะ
จัดหนักจัดเต็มกับไอ้เสมกับน้องนัทครับพ่อกับรถอย่างครับน้องนัท
จ้า นิวมิตซูบิชิเอ้ย
มิตซูอย่าง
เอาไหมเอาไหม action
action เมื่อกี้นี่มุก
มุม
พ่อกับรถอย่างครับน้องนัท
เชฟโรเลตโคโลราโด 2.5 LT ปี 18.19 จ้า
นะเชฟโรเล็ตครับปี 18.2019 เลยโฉมใหม่ล่าสุดก็เรียบร้อยครับศูนย์ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ปิดแล้ว
คันหามองซื้อไปเลยก็มาหาไอ้เสมน้องนัทครับ
จ้า
ออกใหม่ไปแดง 800,000 900,000 แต่วันนี้จะขายแค่
ปาด
300,000 โอ้โห
เท่านั้น บอกไปให้เบิร์ด
อะไร
390,000กับอีก 5,000 บาท
ก็ประหยัดเงินกระเป๋าเท่าไหร่4 5 6 7 8โอ้เครื่องหนึ่งเลยเว้ย
โอ้ ประหยัดหลายค่ะ
เครื่องหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
รถไม่หลักหมื่นสองหมื่น
ไม่บ่พอแสน
หายไปเครื่องหนึ่ง
หาย
และที่สำคัญโปรแห้งเนี่ยน้องนัทโปรแห้งออกรถจากบ้านครับน้องนัท
เอง 0 บาทจ้า
และที่สำคัญน้องนัทใหม่ขนาดนี้เอาไปผ่อนจากบ้านครับน้องนัท
4,000 กับอีก 400 บาท
เอาให้เหลือใจไปเลยผู้ใดผ่อนป้ายแดงอยู่นี่เหลือใจเลย
เอาให้เหลือใจไปเลย เงินบอ
<laughs> ผ่อน
เงินบอจ้า
4,400 บาท
จ้า
งามบ่งามมาเงืดบ่เงืด
งามบ่งามมาเบิง
เบิ้งรอบคันครับเงืดแน่นอน
ไม่คัก โอ้ยรถจากลำปาง
ผู้ใดที่ว่าผ่อนป้ายแดงนี่เบิ้งไอ้เสียงน้องนัทจะเหลือใจเลย
ทั้งภาคเหนือ เงืดหลาย จะไม่เหลือใจหลาย
นี่ มากดสแปมกันนะโอ้พวกมึงมาขายชื่อกันเนาะ
จ้าถือบ่พ่อเด้สภาพนั่งฝ่าพร้อม
สีสันสวยงาม รอด
สวยงามเดี๋ยวอันนี้มีไฟตัดหมอกให้ด้วยหนึ่งอัน
ตัวท็อปป่ะตัวท็อปน้องท็อปเลย
ตัวท็อปตัว
ท็อปสุดของรุ่นนะ
LT นี่ อันนี้จะเป็นล้อแม็กล้อแม็กเดิมติดรถ ถ้าไม่ชอบลายนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้เลย TE 37 RPF 1 CE 28 RE 30 เอาไปเลยฟรีๆนะคะ เดี๋ยวน้องนัทกับพี่เสมจัดให้
ล้อแม็กเลือกลาย
เลือกไล่ได้
เลือกลายเลือกสีได้
จ้า
เลือกลายได้ทั้งสี่ล้อ
เลือกไล่ได้ว่าปันเก่งในน่ะ
เก่งใน
กางเกงในยังเลือกลายได้ทำไมรถเราจะเลือกลายไม่ได้
กับหัวฮะ
ปิดเพลง
โอเคลิขสิทธิ์อีกแล้วโอ้โห มือกล้องบอกว่าปิดเพลงช่วงนี้ตรวจสอบหนักไอ้เละ ไอ้เพลงกูนี่ตรวจสอบกันจังเลย
ลิขสิทธิ์ลง จ้า
ไอ้พวกไป ไอ้วัคซีนปลอมไม่ฉีดกูไปตรวจสอบนะ ไอ้เพลงกูเปิดให้ลิขสิทธิ์ตรวจสอบมันจังเลย
เนาะ ตรวจสอบไว้ยังตรวจสอบมันได้อีหยังยัน
คนทำมาหากิน
ไม่ได้ขายรถด้วยนี่ไอ้ไม่ได้ขายเสียงเพลงด้วยนี่ เมนอาร์ดูสวยทุกคันเลยนะคันนี้ทั้งคันไม่ใช่ทุกคัน
โอ้หมื่นโลเอ้ยไหม20,000 โล
20,000 โล
รถบ้านนะพี่น้อง20,000 โลดูดิ
รถบ้านมือเดียว
รถบ้าน 20,000 กิโลน็อตไม่เคยขยับครับผมสวยบางเลยทั้งคัน
จ้ะ
ขี่ฝุ่นไงกุ๊บยังไม่ได้ล่างเลย
บ่อันขี่ไงมันมาจากลำปางเนาะกว่าสิมาหอดจังหวัดสระแก้ว
แลนมาทางไกล
มาทางไกล นี่บอกแม่แรงคู่มือยังอะไรอยู่ครบถ้าไม่มีเราก็ใส่ให้
รถบ้านมือเดียวรถสวยไม่น้อยออกรถ4 บาทไอ ออกรถ0 บาท
ย้ำมาเลย
ผ่อนเดือนละ 4,400
รีบตอนตะกล่องเว้ย
งามแห้งนะ
มาเบิ่งขั้นนี่ไล่เหนือเด้องามคัก ปานบ่เคยบรรทุกของหนักมาบ่เสือเราหายเสียไปขยก
เฮ้ย
ไอ้
โชคดีอ่ะเหมือนเตียงสปริงเลย
เด้งดีเด้าดี
รถบ้านพี่น้องนะผ่อนเดือนละ
จ้ะ
4,400 นะรับประกันเลยว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แต่ต่อเลกาซี่แต่ต่อเลขตัวถังแจ้งเป็นสีแจ้งเป็นเล่มรถผูกหมายรถที่โอนไม่ได้รถขนยาเสพติดนะรับประกันโครงสร้างของรถเดิมตัวถังของรถเดิมตัวเครื่องของรถเดิมครับนะถ้ารถมีปัญหาครับยินดีให้เสียค่าเสียใจ 100,000 บาทรถไม่สวยตามที่รีวิวรถไปฮอดบ้านบ่ต้องเซ็นเอกสารรับรถบ่ต้องเซ็นเอกสารเป็นหนี้ครับผม
บ่ต้องรับ ก็ซ้ำนั่นละบ่ได้มาเบิ่งรถเด้เจ้าของ คันได้รถไปแล้วบ่ถือใจก็แค่ขึ้นรถแค่นั้นละ บ่ต้องรับ เม็ดอาร์ตฝั่งนี้นะคะจากโรบอทโรงงานเดิมนะคะเรียงสวยทุกเม็ดไม่มีชนหนักมาแน่นอน ห้องผู้โดยสารนะคะมันอาจจะมีฝุ่นเขินนิดหน่อยเพราะว่ารถเพิ่งเข้ายังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะไม่ต้องห่วงก่อนออกเราทำความสะอาดให้แน่นอน แผ่นเพจของกระบะเชฟอยู่ตรงนี้เด้อแล้วก็น็อตเนิร์ดไม่มีการแกะไม่มีการถอดนะคะ
รถบ้านไมล์ 20,000 กิโลเจ้าของลำดับเดียว
เอาบอ จ้ะ
ขายโคตรถูกเปิดโปรผ่อน 4,400
เจ้าของซื้อมาจอดไว้ซื่อๆจอดจะไปขี่ไง
เน้นจอดไม่เน้นวิ่ง
เนียนจอด ใช่ จอดจนไปขี่ไงยังวะ
เดิมมันครับเป็นอาร์ต
นี่เม็ดอาร์4เม็ดเรียงสวยเหมือนเดิมนะคะร่องแก้มเหมือนเดิมคานเดิมสติกเกอร์มก
หน้าเดิม
เดิมๆ
เครื่องมันมีการตกแต่งอะไรทั้งสิ้นครับพี่น้อง
จ้ะ
นะผู้ใดที่เอาล้อเดิมก็ได้ล้อเดิมไม่เสียรถให้หมื่นนึงนะเอาล้อเดิมๆไว้เขาให้เขาหน้าเขาสวนหรือว่าสำหรับวัยรุ่นแต่งซิ่งไอเสียมก็จัดโปรแม็กไม้ให้
เอาบ่ล่ะ จ้ะ จ้ะ
ก็บ่ต้องเสียเงินหรอกนะจัดให้เลย มาผู้ใดจองเชฟโรเลตรถบ้านคันนี้
เชฟ
คนเดียวสิทธิ์เดียวไม่น้อย
จ้ะ
นานน็อตบ่ขยับเปิดราคาขายถือแหงครับจากบาทครับ
390,000เก็บอีก 5,000 บาทจ้า
โอ้โหโคตรโคตรและโคตรของโคตรถือเลยครับพี่น้อง
อย่าแต่สิบเด่นไอ้ห้องกระโตหน่อยโอ้ย
นะและที่สำคัญครับ
จ้า
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสกับไอ้เสมและก็น้องนัทเสือ
นัส นัส
ช่วยผ่อนปีนี้ทั้งปีให้รอดวิกฤตโควิดไปน้ำกันครับ
จ้า
ออกรถคันนี้เพียงแค่
0 บาท
และที่สำคัญครับนะช่วยผ่อนปีนี้ทั้งปีครับเอาไปผ่อนแต่คือเพียงแค่
4,000แล้วก็อีก400 บาท
โอ้โหถือแห้ง
จ้า
ถือแห้ง
ถือแห้ง
ถือแห้งครับพี่น้องถือแห้ง
ถือแห้ง
แล้วก็เบิดโควิดไปไหนครับ โปรแห้งนะก็จะคอยไปผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
จ้ะ 7,000แล้วก็อีก400 บาทเด้อ
โอ้โหก็ยังถือกอยู่
ก็ยังถูกอยู่
ออกไม้ป้ายแดงดาว 40,000 50,000ผ่อน
จ้ะ
9,000 กว่า
โอ้ยแพง
ออกไม้ป้ายแดง 800,000 900,000 ประหยัดเงินในกระเป๋าไป500,000
บ่ต้อง เปิด
แล้วไม้แค่ 20,000 กิโล
จ้ะ
เรื่องการซ่อมบำรุงเจ้าไม่ต้อง
บ่ต้องห่วงเลย
เจ้าซื้อรถไปจะไม่ต้องห่วงเรื่องการซ่อมหรอกไม้มันแค่ 20,000 กิโล
สำนันล่ะ
ซื้อไป10 ปีพุทธะใช้งานจนคุ้มครับมันถึงจะมีพวกการซ่อมอะไรเล็กน้อยครับอันนี้โคตรไม่ไม่ต้องห่วง
แมน ถ้าขับดีๆมันก็บ่ค่อยได้ซ้อมดอกบ่ต้องไปแซดหลาย
ขับดีๆ
จ้ะ
นะรักษา
รักษาให้เท่ากับเวลาคุณรักษาเมียทนุถนอมเมียยังไงคุณก็ต้องดูแลรถดีให้ดีอย่างนั้น
ถ้าใช้งานหนักล่ะเป็นไง
มันก็จะชำรุดทรุดโทรมเหมือนผู้หญิงถ้าใช้งานดักมามันก็จะทรุดโทรมดูไม่ได้
แล้วเราหนักไหมหรือว่าหนักทุกวันแต่เราดูแลรักษาดี
ฟิตเปี้ย
เอา นะสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าจองผ่านออนไลน์ครับ
จ้ะ
นะก็แคปหน้าจอมางามๆรอๆครับเดี๋ยวจะ
จ้ะ
รับส่วนลดพิเศษครับผมอ้าวแคปท่า
จ้ะ
<laughs> รับส่วนลดต้องท่านี้เท่านั้น
จ้ะ
นะถึงจะได้ส่วนลดพิเศษจองผ่านออนไลน์ครับและก็สำหรับลูกค้าที่จองมาครับรับสิทธิ์นั่นเดี๋ยวนี้ครับผม
จ้า
บวยเป็นค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
บริการเซ็นสัญญาฮอดบ้าน
ฟรี
ส่งรถฮอดบ้าน
ให้ฟรี
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ฟรี
ถ่ายกล่องเครื่อง
ฟรี
ถ่ายของเหลวฟิล์มติดรอบคันประดับยนต์ติดรอบคัน
ให้ฟรี ฟรีจ้า ฟรี
รับประกันหลังการขาย
1 ปีเต็ม
ดาวบิลสามารถ
1 ปีเต็ม
จ่ายค่างวดล่วงหน้าให้เดือนละ
3,000 บาท 5 เดือน
แถมอีกทันทีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า
1,000 บาทจ้า
ออกรถภายในเดือนนี้ลุ้นจับแจก
มอเตอร์ไซค์ฟรี1 คันจ้า ฝาก FC นะคะที่อยู่ทางบ้านที่อยากจะซื้อจะจองเด้อ Facebook ลิงก์ไลน์จะปักอยู่ด้านบนส่วน YouTube ลิงก์ไลน์จะปักอยู่ด้านล่างสามารถกดเพิ่มเติมแล้วก็ทักมาได้เลยส่วน FC ท่านไหนที่แนะนำให้เพื่อนไปซื้อกับเราได้เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย 3,000 บาท FC ท่านไหนที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับเราบ่อยๆเดี๋ยวลุ้นจับแจกเสื้อ FC ไปเลย1ตัวแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ทางช่องทาง YouTube เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆพวกเราด้วยจ้า
เชฟโรเลตโฉมใหม่ไมล์น้อย 20,000 โลรถบ้านโปรแหง
จ้า
นะวิกฤตโควิดล็อกดาวน์ออกรถ0 บาทผ่อน 4,000 ครับพี่น้องแก้ว